รางจืด สุดยอดสมุนไพรถอนพิษ ก่อนอื่นขอเล่าข่าวดังที่เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เกิดเหตุที่จังหวัดชุมพรนะครับ ในข่าวได้กล่าวว่ามีผู้ป่วยที่กินไข่แมงดาทะเลสองราย มีอาการรุนแรงจนหมดสติ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ จนวิธีการรักษาแผนปัจจุบันไม่มีวิธีเฉพาะต้องรักษาแบบประคับประคอง จนญาติของผู้ป่วยได้ร้องขอให้แพทย์ให้ทดลองใช้รางจืด ซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านมารักษาผู้ป่วยดู เมื่อกรอกน้ำสมุนไพรรางจืด ใส่สายยางลงไป สี่สิบ นาที พบว่าอาการดีขึ้น และพ้นจากอาการโคม่าได้ จนเป็นที่ฮือฮาในวงการแพทย์ สมุนไพรรางจืดขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ถอนพิษ ไม่ว่าจะเป็นพิษที่อยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่พิษสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในดิน ก็สามารถกำจัดด้วยน้ำจุลินทรีย์รางจืดได้ ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ